ใครมีบัตรเครดิตอยู่บ้างคะ แล้วคุณกำลังจ่ายขั้นต่ำอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่แค่คุณรูดบัตรหมื่นเดียว อาจต้องใช้เวลาจ่ายถึง สิบ ปีด้วยกันค่ะ เชื่อว่าใครหลายคนมีบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราซื้อสินค้าบริการ หนึ่งหมื่น บาท รูดบัตรเครดิตไป จ่ายแค่ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทก็น่าจะดี จริงๆแล้วระวังให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะหนี้บานไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าการที่เราจ่ายแค่ขั้นต่ำทุกเดือนทุกเดือน ต้องบอกว่าดอกเบี้ยนั้นเพิ่มขึ้นมหาศาล แล้วก็กินเวลานานทีเดียวค่ะ กว่าหนี้จะหมดได้ ยกตัวอย่าง สาม วงเงินนะคะ ที่เราใช้ในการรูดบัตรตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท แล้วก็ หนึ่งแสน บาท บนเงื่อนไขที่ว่าระหว่างทางไม่ได้รูดบัตรเพิ่มเติมเลยนะคะ และถ้าเราจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าตอนนี้สถาบันการเงินเขาลดขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ เพื่อให้เรามีสภาพคล่องในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขั้นต่ำได้เนี่ยนะคะ ถามว่าในแต่ละยอดนั้นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ และเมื่อไหร่เราจะใช้หนี้หมดนะคะอย่างเช่นยอดแรก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ดอกเบี้ยรวมสุดท้ายต้องจ่ายเนี่ยสูงถึง สามพันหกร้อยสอง บาททีเดียวนะคะ หรือใช้เวลาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดือน หรือกว่า สิบ ปีนะคะ กว่าที่เราจะใช้หนี้บัตร หนึ่งหมื่น บาทจนหมดนะคะ เห็นไหมคะว่ายอดแค่หมื่นเดียว แต่ถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำนั้นก็ปาดเหงื่อไม่น้อยค่ะ ส่วนใครนะคะรูดบัตร ห้าหมื่น บาท แล้วก็อย่างที่บอกไม่มีการรูดระหว่างทางเลยนะคะ ดอกเบี้ยรวมที่ต้องจ่ายเนี่ยนะคะ สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะคะ แล้วต้องใช้เวลาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เดือนค่ะ หรือ สิบสี่ ปีทีเดียวนะคะ เราถึงจะใช้หนี้ก้อนนี้หมด ถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆและถ้าใครมีหนี้มากกว่านั้นนะคะ มีการรูดบัตร หนึ่งแสน บาท แต่ไม่ได้รูดเพิ่มเลยระหว่างทางเนี่ยนะคะ จ่ายแค่ขั้นต่ำไปเรื่อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ สุดท้ายค่ะ นอกจากเงินต้น หนึ่งแสน บาทแล้วเรายังต้องจ่ายดอกเบี้ยอีก สามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาทด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เดือน หรือ สิบห้า ปีครึ่งด้วยกันค่ะ กว่าจะจ่ายหมดทั้งต้นและดอกนะคะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นพิษสงของการจ่ายขั้นต่ำหรือยังคะ การจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้เราต้องเสียดอกเบี้ยจริงๆนะคะ กับวงเงินที่เราใช้สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เงินที่เรารูดหมื่นหนึ่งก็ต้องเสีย สามพันหกร้อย เงินที่เรารูดแสนหนึ่งก็ต้องเสีย สามหมื่นหกพัน นะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังติดบ่วงหนี้ยาวนานถึงกว่า สิบ ปีด้วยกัน แม้ว่า เงินที่เรารูดไปจะแค่หมื่นเดียวเท่านั้นค่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะก็เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราจ่ายเงินให้กับสถาบันการเงินนะคะที่เขาเป็นเจ้าของบัตรเครดิตเนี่ยนะคะเงินที่เราจ่ายไปจะถูกไปหักในส่วนของดอกเบี้ยงวดก่อนก่อนนะคะแล้วที่เหลือค่อยไปหักเงินต้นซึ่งถ้าดอกเบี้ยสูงๆนะคะหรือแม้แต่ภาระดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยก็เหลือไปหักเงินต้นแค่นิดเดียวค่ะอย่างเช่นนะคะอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตปัจจุบันที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสัก หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะถ้าเราเลือกจ่ายคืนบัตรเครดิตขั้นต่ำเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้างเงินจะถูกไปจ่ายในส่วนของดอกเบี้ยก่อนค่ะ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือถึงจะไปตกส่วนเงินต้น สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติยอดเมื่อกี้เลยนะคะ ห้าหมื่น บาทเนี่ยถ้าเราจ่ายขั้นต่ำคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทเงินก้อนนี้จะถูกแบ่งเป็นสองส่วนค่ะส่วนแรกจะนำไปจ่ายดอกเบี้ยก่อนนะคะประมาณสักหกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะคะก็คือเอา ห้าหมื่น บาทตั้งแล้วก็คูณด้วย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยแหละแล้วก็ไปหาร สิบสอง เดือนนะคะส่วนที่เหลืออีกกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทเนี่ยนะคะก็จะถูกนำไปจ่ายส่วนของเงินต้นดังนั้นงวดต่อไปก็เลยจะเหลือเงินต้นนะคะที่จะนำไปคิดคำนวณดอกเบี้ยแล้วก็เป็นภาระหนี้สินของเราเนี่ย สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าการที่เราจ่ายไป สองพันห้าร้อย บาทจากยอดเงิน ห้าหมื่น บาทไม่ได้แปลว่าเงินต้นเราจะถูกตัดไปทันที สองพันห้าร้อย บาทนะคะถูกตัดไปพันกว่าบาทเท่านั้นเพราะว่าเงินที่เราจ่ายจะต้องไปโปะดอกเบี้ยก่อนนั่นเองค่ะแต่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 อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะคะว่าเงินที่เราจ่ายไปแล้วที่เราคิดว่าเราเคลียร์ดอกเบี้ยรอบนี้จบแล้วอาจจะไม่ได้จบจริงๆก็ได้ค่ะเพราะจริงๆแล้วนะคะเงินที่นำไปจ่ายดอกเบี้ยแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยเฉพาะส่วนที่แสดงบนใบแจ้งหนี้ค่ะซึ่งมักจะคำนวณจนถึงวันที่สรุปยอดเท่านั้นนะคะอย่างเช่นสรุปยอด สามสิบ เมษายนมีการชำระขั้นต่ำวันที่ สิบ พฤษภาคมดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ยนะคะคำนวณแค่ถึง สามสิบ เมษายนค่ะส่วนวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤษภาคมนั้นยังไม่ได้คำนวณนะคะอย่างเช่นถ้าเราคิดจากยอดเดิม ห้าหมื่น บาทนะคะด้วยดอกเบี้ยบัตรเครดิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยถ้าหารเฉลี่ยรายวันแล้วไปคูณ สิบ วันเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยอีก สองร้อยสิบเก้า บาทโดยประมาณนะคะแต่ดอกเบี้ยนี้จะไปถูกแสดงในรอบบิลถัดไปนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะแม้เราจ่ายดอกเบี้ยไปแล้วนะคะก็อย่าลืมว่ามันจะมีดอกเบี้ยส่วนหนึ่งนะคะที่ยังคงเหลืออยู่ให้เราต้องไปชำระในงวดถัดไปเพราะว่าดอกเบี้ยนั้นเกิดขึ้นระหว่างวันที่เขานั้นปิดรอบบิลไปแล้วกับวันที่เราชำระหนี้จริงซึ่งแกปตรงนั้นแต่ละวันทุกวันทุกวินาทีก็ถูกคิดดอกเบี้ยไปด้วยละค่ะ อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วบัตรเครดิตไม่ได้มีแต่ข้อเสียแต่อย่างเดียวนะคะเหรียญมีสองด้านเสมอค่ะบัตรเครดิตถ้าใช้ให้ถูกก็มีข้อดีมากมายทีเดียวนะคะแต่ก็มีเคล็ดลับเหมือนกันค่ะอย่างแรกเลยคือเราต้องจ่ายเต็มจำนวนภายในวันที่กำหนดไว้นะคะซึ่งจะทำให้เราได้สิทธิประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นคะแนนสะสม cashback หรือว่าส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะคะส่วนที่สองค่ะคือถ้าเราเนี่ยเป็นคนใช้เงินเก่งนะคะเราอาจจะจำกัดวงเงินของบัตรเครดิตไว้แล้วก็พกบัตรเครดิตให้น้อยใบเฟิร์นเองเนี่ยก็พกแค่สองใบเท่านั้นเองเพียงพอแล้วนะคะและสุดท้ายค่ะเคล็ดลับที่เฟิร์นใช้เสมอก็คือเวลาที่เรารูดจ่ายสินค้าบริการใดๆก็ตามแต่นะคะเฟิร์นจะมีการโอนเงินสดนะคะจากบัญชีหนึ่งไปยังอีกบัญชีหนึ่งที่เราเอาไว้ตัดบัตรเครดิตค่ะเพื่อเรามั่นใจนะคะว่าแต่ละรอบในการใช้จ่ายเราสามารถที่จะชำระคืนได้เต็มวงเงินแล้วก็ตามดีลที่กำหนดหรืออีกในหนึ่งก็คือเรามีเงินที่จะจ่ายสดๆจริงๆแค่เราใช้บัตรเครดิตเพื่อสิทธิประโยชน์เท่านั้นเองไม่ได้ใช้เงินล่วงหน้าหรือว่าไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวนะคะจนอาจจะทำให้ภาระหนี้สินพอกพูนแล้วก็ทำให้เราสุขภาพทางการเงินไม่แข็งแรงค่ะสุดท้ายนะคะฝากเอาไว้ค่ะว่าไม่ว่าอย่างไรนะคะเป็นไปได้อย่าจ่ายแค่ขั้นต่ำค่ะเพราะว่าภาระดอกเบี้ยเราจะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะคะแล้วอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่คลิปก่อนนะคะว่าถ้าเราจะแยกระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสียถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำเราแยกได้เลยว่านี่คือหนี้เสียแน่นอนนะคะเพราะว่าต้นทุน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยไม่มีทางเลยนะคะที่เราจะหาผลตอบแทนจากสินค้าบริการทั้งตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินนั้นมาให้คุ้มค่ากับดอกเบี้ยที่ต้องเสียแถมเรายังต้องเป็นหนี้อีกนานถึงกว่า สิบ ปีด้วยเรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่คุ้มเลยจริงๆนะคะถ้าจ่ายขั้นต่ำดังนั้นจ่ายให้เต็มวงเงินจะดีกว่าค่ะหรือถ้าจ่ายไม่ไหวก็อย่าซื้อเลยดีกว่าค่ะ